ได้ฟังแล้วจุกในอกสองพี่น้องกำลังเดินไปโรงเรียนหนุ่มสงสารจอดรถช่วยเผยชีวิตแสนลำเค็ญสาหัสมากสำหรับเด็กน้อยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของติ๊กต็อกเกอร์รายหนึ่งค่ะซึ่งเขาเป็นพ่อค้าขายต้นหอมนะคะเขาได้โพสต์คลิปสุดเวทนาหลังได้ไปเจอเด็กน้อยสองพี่น้องเดินอยู่ริมถนนซึ่งกำลังจะไปโรงเรียนเลยจอดสอบถามค่ะซึ่งเขาได้ระบุนะคะว่าทำไงได้ช่วยเท่าที่ทำได้ครับซึ่งในคลิปผู้โพสต์เห็นเด็กชายแต่งชุดนักเรียนเดินอยู่กับน้องสาวริมถนนคาดว่าจะไปโรงเรียนจึงจอดสอบถามทราบว่ากำลังจะไปโรงเรียนแต่ไม่มีคนไปส่งและอาสาจะไปส่งก่อนจะพาขึ้นท้ายรถกระบะขับไปโรงเรียนซึ่งผู้โพสต์เล่านะคะว่าเด็กน้อยสองคนน่าสงสารมากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้เห็นแต่งตัวมาแล้วก็ไม่มีคนไปส่งเพราะบ้านจากโรงเรียนห่างกันประมาณ2 กิโลเมตรเขากำลังจะเอาต้นหอมมาลงก็เห็นว่ามันแปลกๆเดินไปเดินมาเลยถามดูจึงรู้ว่าไม่มีคนไปส่งโรงเรียนทั้งสองพี่น้องส่วนที่บ้านนันตาก็พิการยายสายตาไม่ดีรายได้ไม่มีต้องมารับจ้างลอกหอมรายได้ก็ไม่เยอะวันละประมาณ200 บาทพอได้ให้หลานไปโรงเรียนส่วนแม่ติดยาอาการค่อนข้างหนักทำยังไงได้ก็ทำได้แค่ช่วยเท่าที่ช่วยผมว่ามันสาหัสสำหรับเด็กแค่เกิดมาแล้วยังต้องมาเจอแบบนี้อีกเมื่อรถมาถึงโรงเรียนเด็กน้อยทั้งสองคนก็เดินลงจากรถก่อนที่ผู้โพสต์จะแบ่งของกินให้พร้อมกับเงินติดตัวเล็กน้อยไว้ซื้ออะไรกินและกำชับให้ดูแลน้องด้วยจากนั้นก็ถามว่าตอนเย็นจะกลับยังไงคำตอบที่ได้ก็คืออ้ำอึ้งเพราะไม่มีคนมารับอาจจะต้องเดินกลับกันเองหลังจากนั้นผู้โพสต์ก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้านะคะหลังมีคนถามว่าทำไมผู้นำหมู่บ้านไม่เข้ามาช่วยเหลือผู้โพสต์ก็ได้เล่าในคลิปว่าตอนนี้กำลังหาซื้อจักรยานให้เด็กส่วนผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเพื่อนบ้านก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้คอยดูแลทำให้เด็กปลอดภัยอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่เขาก็มีภาระมีครอบครัวไม่สามารถมาเฝ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงต้องเข้าใจเขาด้วยไม่อยากให้ออกมาโจมตีซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยทีเดียวหลายคนอยากช่วยเหลือน้องทั้งสองคนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งก็มีคนขอที่อยู่ของน้องอยากจะเอาของไปให้ก็มีคนเข้ามาตอบว่าบ้านนิคม 4 หมู่ที่ 5 ตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแทนน้องเราเป็นอสม.อยู่หมู่บ้านนี้ค่ะขออนุญาตตอบแทนเจ้าของช่องนะคะขอบคุณเจ้าของช่องมากๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ